สวัสดีจ้าเอื้อยอ้ายทุกคนมื้อนี้อรัญญาชาแนลพามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าจ้ามื้อนี้นำเสนอเมนูหมูหมูจ้านั่นก็คือหมูสันคอหมูย่างทุกคนอรัญญาก็จะได้สันคอมาประมาณห้าร้อยกรัมเนาะจ้าทุกคนชิ้นนี้อรัญญาจะหั่นเป็นสามชิ้นหลังจากหั่นแล้วอรัญญาก็จะทุบโดยเอาค้อนทุบให้เนื้อเพิ่นยุ่ยก่อนนะจ้าแล้วก็เอามาหมักกับน้ำปลาแค่นั้นอรัญญาหมักหมักกับน้ำปลาหอมๆบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่ผงนัวอิหยังเนาะจ้าทุกคนหลังจากนั้นอรัญญาก็ตั้งกระทะอันนี้เป็นการย่างหมูแบบชั่วโมงเร่งด่วนเฮาก็ย่างใส่กระทะเชฟรอนโดยตั้งเตาแก๊สนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเฮาอยากเร่งด่วนก็สามารถเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆได้จ้าทุกคนนี่ล่ะจ้าพอหมูเริ่มเกรียมแล้วอรัญญาก็จะเอาใบบักกรูดที่เฮาหั่นหยาบๆไว้เอาลงไปผัดเอาลงไปย่างให้ถูกกับเนื้อของหมูนำจ้าระหว่างรอให้หมูสุกจักหน่อยก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มทางนี้เฮ็ดน้ำจิ้มบักขามเปียกทุกคนบักขามเปียกก็คือใส่กันกับน้ำอุ่นบีบเอาน้ำบักขามเปียกใส่พริกแห้งพริกผงลงไปทุกคนแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปใส่หอมใส่ใบบักกูดใส่น้ำปลาลงอีกนิดนึงใส่น้ำตาลน้อยนึงนะจ้าทุกคนแค่นี้จ้ะเรียบร้อยแล้วหมูย่างสันคอหมูย่างนุ่มๆบ่หยาบส่วนที่อรัญญามักกินสันคอหมูก็คือเขามีความนุ่มบ่เหนียวทุกคนลองเอามาย่างเบิ่งเด้อจ้าอันนี้ย่างแห้งๆหอมๆใบบักกูดทุกคนกินกับแตงกวากับผักกาดหอมจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดรับรองว่าแซ่บกินอาหารคลีนคลีนบ่มีแป้งฝากเป็นกำลังใจให้อรัญญาชาแนลแหน่เด้อจ้าทุกคนเอื้อยอ้าย